โอ้โห ยิ้มแย้มดูพ่อบอมนอนเลย มี ล่องแอ่งน้ำด้วย เด็กๆเล่นตรงนี้ได้ ยิ้มแย้มดู พ่อบอมใส่รองเท้าผ้าใบลุยน้ำ
yimyam tv.
คลิปนี้พาหนูยิ้มหนูแย้มพ่อบอมมาเที่ยวที่ River Rock Cafe Hill นะคะ เป็นคาเฟ่ที่จะต้องเดินผ่านแม่น้ำไปตรงนู้นนะคะ ร้านอยู่ตรงนู้นค่ะ ลงไปกันเลย
แม่ปุ๋ยดูสิ
มันมีน้ำไหลลงมานะโหยิ้มแย้มดู น้ำแรงมากเลยอะช่วงนี้เป็นหน้าฝนด้วยนะคะ เดินลงไปเลยจ้า ลงไปเลยค่ะ สาวพีพีทาว ใส่ชุดของพีพีทาวนะคะ หนูยิ้มหนูแย้มชอบมากเลย โหยิ้มแย้มมันโยกเยก โอ้ยหนูยิ้ม อันนี้ก็ไม่รู้ว่ามันใช่ ที่ไหลมาจากน้ำตกแม่สาหรือเปล่าเนาะที่เราไปวันนั้นน่ะ แต่น้ำแรงมากเลย ร่มรื่นมากเลย เร็วๆสาวๆรีบๆเดินจ้า เดี๋ยวเราไปหาโต๊ะนั่งกันก่อนนะคะ เราได้โต๊ะแล้วนะคะ ริมน้ำเลย สวยมาก นี่เป็นเมนูอาหารนะคะ นี่ แล้วก็อันนี้เป็นเมนูเครื่องดื่ม อาหารมาแล้วนะคะ หนูยิ้มหนูแย้มสั่ง3ชั้นทอดน้ำปลา เมื่อกี้แม่ปุ๋ยชิมอร่อยมากยิ้มแย้ม แอบชิมก่อนยิ้มแย้มเลย เฮ้ย เป็นไง
อร่อยมาก
อร่อยมาก หนูยิ้ม อร่อยไหมคะ
Yes.
เสร็จแล้วก็มีไก่ทอดค่ะ ปีกไก่ทอด น้ำอัญชันใช่ไหมคะของหนูยิ้มอ่ะ นมชมพูของแม่ปุ๋ย แล้วก็ผัดซีอิ๊วแม่ปุ๋ยกินหมดแล้วนะคะ ขอโทษที่มันไม่สวยนะคะ ผัดซีอิ๊วอร่อยมากเลยค่ะทุกคน พิซซ่ามาแล้วนะคะ มาลองชิมกันดูค่ะว่าอร่อยหรือเปล่า
ให้หนูยิ้ม
อุ้ยเยอะมากเลยอะชีสอะหนูยิ้ม
ชีสเยอะ
อุ้ยหนูยิ้มถือใบไหม
อุ้ยวางบนข้าวเลยเหรอ
อุ้ยอุ้ยได้ไหม กัดเลย กัดเลย
Yum.
แม่ปุ๋ยนะคะ แม่ปุ๋ยจะนั่งโต๊ะมุมอย่างนี้เลยค่ะ เดินลงมาข้างล่างนะคะ ก็จะติดแม่น้ำอย่างนี้เลย ดูบรรยากาศได้เลยนะคะ นี่โต๊ะมุมนี้ก็สะดวกสบายนะคะ เห็นวิวชัดกว่าแม่ปุ๋ย เมื่อกี้แม่ปุ๋ยมามีคนนั่งอยู่นะคะ เราก็เลยได้นั่งตรงนี้แทน โอเค เดี๋ยว <laughs> ขอบำหนุนอร่อยไหมคะ เดี๋ยวขอตัวทานข้าวก่อนนะคะ เราทานข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หนูยิ้มหนูแย้มอยากจะลงไปดูน้ำตกใกล้ๆนะคะแม่ปุ๋ยก็เลยพาลงไป โอ้ยหนูแย้มไปนู่นแล้วนะ แย้มยืนตรงนั้นรอก่อนโอ้โห สวยๆเลยนะจ๊ะหนูยิ้มไปเร็ ว้าว เป็นโขดหินใหญ่มากเลยทุกคน ว้าว ที่เรานั่งทานข้าวนะคะ คือตรงนู้นค่ะ โอ้โห ยิ้มแย้มน้ำเย็นไหม
เข้ามาบังน้ำก่อน
ไปเร็ว ว้าว มันมี ร่องแอ่งน้ำด้วย เด็กๆเล่นตรงนี้ได้
เหยียบไปเลยได้ไหม
ร่องแอ่งน้ำได้
ไปเลยได้ไหมอ่ะ
อะไรนะ ได้ เย็นไหมเย็นไหม
อุ้ยมีเศษแก้ว
อุ้ยมีก้อนหินหลากหลายเลยนะ
เศษแก้ว
มีเศษแก้วด้วย
แม่จะฝังมันเพราะมันอันตราย เฮ้ยดูสิมี
อุ้ยมีน้ำด้านไหลตรงนู้น ดูสิดูสิดูสิ
ดูตรงนี้จิ๋วมาก
โอ้โห ยิ้มแย้มดูพ่อบอมนอนเลย
ตกน้ำไปเลย
พ่อบอมนอนเลย เราเดินขึ้นมาตรงนี้ได้นะ นี่คือสะพานที่เราเดินผ่านตอนครั้งแรกที่เดินเข้าร้านนะคะ โอ้โห และตรงข้างบนนะคะ ก็จะมีร้านอาหารเล็ก
ทรายมันเป็น
ๆ ยิ้มแย้ม ทำกำแพงน้ำอยู่เหรอ
ช่วยเท่าไหร่
ไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่เลย แต่น้ำก็ยังไหลอยู่นะดูสิ
ต้องใส่ ใส่สวยก่อน
ดูสิ ไหลแล้วไหลแล้ว ไหลแล้ว ไหลแล้ว
แล้วถ้าอยู่ๆน้ำมันแบบ
โอ้อย่างนี้เลย
ก็กำแพงทรายมันทลาย
ดูไหลไปนู่นละ ยิ้มแย้มดู พ่อบอมใส่รองเท้าผ้าใบลุยนะ ดูรองเท้าพ่อบอม พ่อบอมใส่รองเท้าผ้าใบลุยน้ำไม่ใช่รองเท้าเหมือนหนูยิ้มหนูแย้มแล้วเหมือนแม่ปุ๋ยนะเป็นรองเท้าแบบนี้นะลุยน้ำได้ค่ะ ของยิ้มแย้มก็ลุยน้ำได้นะคะ นี่นี่นี่ใช่ลุยน้ำได้ ไม่เป็นไร ดูของพ่อบอมนู่น
ไม่ได้ใส่แบบนี้ก็ลุยน้ำคนที่ใส่แบบนี้ก็ไม่ลุยน้ำนะ
ใช่ ดูเท้าพ่อบอมจมลงไปอยู่ในน้ำแล้ว
แบบนี้ไม่
นี่ กำลังว่ายน้ำเลยรองเท้าพ่อบอม
เราต้องใส่ก่อน เอาหินมาเป็นโครงอ่ะโครงผสม
เราจะกลับหรือยัง
ไม่
ไม่กลับหรอคะ โอเคสำหรับใครนะคะที่อยากจะมาเที่ยวเหมือนหนูยิ้มหนูแย้มนะคะก็สามารถมาได้นะคะ search แม่ปุ๋ยจำชื่อไม่ได้แล้วอ่ะต้องไปกลับไปดูที่ช่วงต้นคลิปนะคะแม่ปุ๋ยจะบอกชื่ออยู่นะคะเป็นเส้นแม่ริมนะคะทุกคน
คาเฟ่ฮิล
เออน่าจะใช่ น่าจะใช่ ค่ะ
เห็นไหมข้างหลังอ่ะ
ชุบโอเค ตรงนี้นะคะทุกคน ชุบ
ก็เห็นเงาน่ะ
สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ เด็กๆ bye bye ก่อนแล้ว bye bye